สวัสดีค่ะนี่คือที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะกลายเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเป็นประเพณีไปแล้วนะคะว่าสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นควบคู่ไปกับบรรยากาศสนุกสนานในช่วงเทศกาลหยุดยาวสาดน้ำสงกรานต์ก็จะต้องเฝ้าระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตามท้องถนนปีนี้เจ็ดวันอันตราย สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนค่ะมีตัวเลขอย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะคะว่าในช่วงเฝ้าระวังสองวันแรกมีผู้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งร้อยสองคนยังเหลืออีกสี่วันนะคะที่ยังต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องค่ะ หนึ่งในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ระดับท้องถิ่นต้องเฝ้าระวังกันก็คือถนนพุทธมณฑลสายสี่เจ้าหน้าที่ประกาศก่อนหน้านี้นะคะว่าห้ามรถบรรทุกน้ำเข้าไปเล่นสงกรานต์บริเวณถนนพุทธมณฑลสายสี่แต่มีปฏิกิริยาออกมาจากชาวชุมชนในพื้นที่นะคะออกมารณรงค์ต่อต้านคำสั่งห้ามของเจ้าหน้าที่ค่ะจนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องผ่อนปรนคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาลงพื้นที่บริเวณนี้นะคะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ผ่อนคลายไประดับหนึ่งอนุญาตให้เฉพาะรถที่เห็นว่าปลอดภัยเข้าไปเล่นน้ำสงกรานต์ได้ค่ะ
มาจากไหนกันครับผม ในซอยร้อยสิบสี่คืออย่างนี้นะครับข้อตกลงเราคือจะให้เล่นได้ก็ต่อเมื่อมีคอกกั้นคนข้างหลังนะครับแล้วรถพี่ ไม่มีคอกมันจะเกิดอันตรายได้นะครับเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวหกล้มเดี๋ยวอะไรเงี้ยครับ แล้วหล่นลงมาจะเสียชีวิตเป็นอันตรายนะครับอย่างนั้นขอความกรุณานะครับพี่ เดี๋ยวตีออกขวาไปเลยนะครับเดี๋ยวเรากั้นรถให้วนเล่นทางทางนู้นจะปลอดภัยกว่าแต่ถ้า
รถกระบะคันนี้ไม่ได้รับอนุญาตจากตำรวจให้เข้าไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนพุทธมณฑลสายสี่เพราะมีถังน้ำขนาดใหญ่และมีเด็กเล็กอยู่ในรถหลายคนจึงต้องเลี้ยวรถกลับตามที่ตำรวจขอความร่วมมือ มาตรการนี้สร้างความผิดหวังให้หลายคนที่ตั้งใจเข้าไปเล่นสาดน้ำในพื้นที่
มาไกลมาจากสมุทรปราการด้วย
อ๋อแล้วตั้งใจจะมาเล่นที่สายสี่ไหม
ตั้งใจครับเพื่อนอยู่สายสามด้วย
อ๋อ
จะมารับเพื่อน
ไว้ป่ะ
นัดครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ทำไงอะคะ
ต้องทำใจ
เช่นเดียวกับรถคันนี้ที่ตำรวจตรวจพบมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงไม่ได้รับอนุญาต
อ้าวหยิบคนเลยครับขวดนั้นหยิบขึ้นมา หยิบมาเลยครับหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาเลยครับพี่ ไม่ครับใช่ครับโดยสารดื่มสุราขณะโดยสารเป็นรถมีความผิดนะครับหยิบขึ้นมาเลยครับอ้าว หมดแล้วเทหมดเลยนะเห็นไหม แม่เข้าใจเทหมดเลย โอเคครับมา นะครับแจ้งนะครับ
ป่าก็ไม่มีอะไร
เข้ามาด้านในครับปิดฝาท้าย
รถยนต์และรถจักรยานยนต์อีกจำนวนไม่น้อยที่ทำผิดกฎจราจรซ้อนสามดัดแปลงสภาพรถและไม่มีใบขับขี่ก็ถูกจับปรับตามกฎหมาย บริเวณนี้เป็นด่านแรกของตำรวจสถานีตำรวจภูธรโพแก้วและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นตั้งด่านคัดกรองรถจากอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครบนถนนเพชรเกษมที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสี่ ปีนี้ทางจังหวัดเทศบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกกฎห้ามนำรถยนต์บรรทุกน้ำและอุปกรณ์เล่นน้ำทุกชนิดเข้าพื้นที่สร้างความไม่พอใจให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งจึงรวมตัวกันใน Facebook ภายใต้ชื่อชาวสายสี่คัดค้านการห้ามเล่นน้ำสงกรานต์บนถนนสายสี่ แต่จากการหารือร่วมกันทำให้ได้ข้อสรุปอนุญาตให้รถเข้าไปเล่นน้ำได้ยกเว้นรถที่มีถังน้ำขนาดใหญ่หรือรถที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายรวมถึงรถที่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
รถที่เป็นรถกระบะบรรทุกน้ำแล้วมีคนเล่นเนี่ยซึ่งอันตรายอันตรายโดยสภาพอยู่แล้ว ก็แนะนำว่าไม่ไม่น่าจะเข้าไปในถนนสายนี้เพราะหนึ่งเอ่อเป็นถนนเส้นหลักที่มีการใช้ความเร็วได้ เนื่องจากเป็นถนนแปดเลนนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่รถที่เราอนุญาตให้ในตามกฎหมายก็คือรถที่มีแผงกั้น มีข้อกั้น ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ผู้ที่นั่งโดยสารเนี่ยปลอดภัย อุบัติภัยก็แทบจะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ไม่มีเหตุทะเลาะวิวาทเลย ทั้งในปีที่แล้วและปีนี้จนถึงวันนี้นะครับ ซึ่งจะเหลือวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายครับผม
แม้จะมีการผ่อนปรนกฎระเบียบแล้วแต่ในความเห็นของแกนนำกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องให้ถนนสายนี้เล่นน้ำสงกรานต์ได้ยังไม่พึงพอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่
เมื่อวานเนี้ยทั้งโดยเฉพาะที่ตรงด่านสุขาภิบาลเมื่อกี้เนี่ยของสภ.กระทุ่มแบนเนี่ยรถมีคอกไม่มีคอกเขาก็ผลักดันให้ออกหมดแต่ณวันเนี้ย เออโอเคมันโอเคในระดับหนึ่งที่เขาปล่อยรถเข้ามาแต่ดาไม่แน่ใจนะคะมันเป็นเพราะว่ามีนักข่าวมาทำข่าวแล้วเขาทำเพื่อให้เห็นว่าเออเราเราสามารถคุยกันรู้เรื่องแต่ถ้าถามว่าไม่มีรถที่ที่ที่ละแวกใกล้เคียงที่เข้ามาเล่นเลยเนี่ย เราจะเล่นกับใคร เราเล่นน้ำกับใครอะคะเราตั้งก๊กกันอยู่แค่นี้แล้วเราก็สาดกันเองปะแป้งกันเองมันเป็นมันจะเป็นเทศกาลได้ยังไง
ถนนพุทธมณฑลสายสี่มีความยาวกว่า แปด กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สาม อำเภอ คืออำเภอพุทธมณฑลและอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมและอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร หลายปีที่ผ่านมาช่วงสงกรานต์ในพื้นที่นี้มีเหตุทะเลาะวิวาทการก่ออาชญากรรมและปัญหาการจราจรติดขัดอย่างหนัก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงมีการห้ามเล่นสงกรานต์ในพื้นที่อย่างเด็ดขาด ปีนี้จึงมีการออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านทันทีที่เจ้าหน้าที่ออกกฎห้ามเหมือนปีที่ผ่านมา แม้จะมีการหารือจนได้ข้อสรุปร่วมกันแต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความพอใจให้กับคนในพื้นที่ส่วนหนึ่งได้ วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทยพีบีเอส รายงาน